สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยที่ฟอร์ดพระประแดง พี่ชัยก็จะพามาชมรถคันเท่ๆที่อยู่ด้านหลังนะครับ หล่อใหญ่ บึกบึน แบบนี้ ชอบ ติดต่อได้เลย รับรถทันที ดาว 25% ดอกเบี้ย 0.99% 48 งวด มีที่นี่ รับรถที่นี่ หรือส่งที่บ้านดี สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ เริ่มต้นของเดือน พยอ พี่ชัยก็พามาดูรถคันหล่อๆอีกแล้ว คันนี้จะอดใจไหวไหม หล่อแบบนี้ แบบนี้ นี่ รุ่นนี้ใส่ชุดแต่งมาให้นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Ford Next Gen Stormtrak เป็นเกียร์ shifter เป็นระบบไฟฟ้า 10 สปีด เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ ไอเทอร์โบนะครับ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตร เครื่องยนต์รุ่นใบพัดเป็นระบบไฟฟ้า ก็ให้ความประหยัดเยอะนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ออกแบบดีไซน์มาให้สวยเด่นนะครับ มองลักษณะด้านข้างแล้ว แต่งความหล่อมาให้ เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมรอบคัน รุ่นนี้ก็ใส่ ครอบไฟหน้ามาให้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นระบบแมทริกนะฮะ การ ที่ได้ไฟหน้ารถนี้ ความสว่างมาก และสามารถปรับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้ได้นะครับ ไฟ daylight ไฟสปอตไลท์ของรุ่นนี้สว่างแบบสุดๆ รุ่นนี้ก็จะมี กล้องมองหน้านะฮะกล้องรอบคันเลย 360 องศา ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง Adaptive Cruise Control รุ่นนี้ก็สามารถ เบรกกระทันหันให้ได้โดยอัตโนมัติ อัจฉริยะของฟอร์ดเรามี รุ่นนี้แล้วก็หลายๆรุ่น ที่เชื่อมต่อระบบฟอร์ดพัท รุ่นนี้ก็ใช้มือถือสตาร์ทรถได้นะครับ เห็นไหมติดคิ้วมาสีดำ ถือว่าเด่น ตัวรถนะครับจะเป็นสีเทา เนี่ยเป็นเครื่องไบเทอร์โบ มาดูช่วงล่างครับช่วงล่างนี้เราใส่ ยางมาให้ใหม่นะครับ เป็นของโตโยนะฮะ ไทเรต ซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์อยู่ที่ ขอดูแป๊บนึง275/55 R20 นะครับ ดูกลับหัวเลย จะดูของจริงลงมาที่โชว์รูม มา อันนี้ครับ Stormtrak สีส้มกับดัน บันได ตัวนี้แต่งแบบเบาๆบางๆนะครับ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยกันสาดติดให้เรียบร้อย จะมองเห็นด้วยกระจกไฟฟ้าเป็นระบบ LED พร้อมกล้องนะครับ360 องศา ด้านล่างนี่ก็จะมี ไฟส่งลงพื้นเพื่อให้ความสว่างในเวลาเราเปิดรถกลางคืน ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนราวหลังคาก็เป็นราวหลังคาแบบใหม่นะครับ สามารถปรับ วางขวางได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ roll bar roll bar เนี่ยเราเป็น roll bar แบบพิเศษนะครับ มีล็อกทั้งหมด5ล็อก สามารถทำงานได้แล้วก็บรรทุกของ บนหลัง roll bar ได้นะครับ ก็เป็น อัจฉริยะของฟอร์ดนะครับที่ตกแต่งออกมาให้สวยงาม การตกแต่งแบบนี้ ท่านเชื่อไหมว่าฟอร์ดเรา ถ้ารุ่นนี้ลูกค้าซื้อไปก็จะ ใช้ไว้ท่องเที่ยวนะฮะ จะไม่ค่อยได้ใช้บรรทุกมากเท่าไหร่ แล้วก็มี ชายบันไดด้านข้างท้ายนะครับ สามารถขึ้นไป ยกหยิบของได้ภายในนะครับ รถรุ่นนี้ก็ติดตั้ง liner แล้วก็ ติดตั้ง ตัว ปิดฝาท้ายมาให้นะครับ roller shutter เป็นระบบไฟฟ้า เป็นระบบ รีโมทนะฮะ รุ่นนี้แล้วลูกค้า ออกรถไป ก็ยังมีดวงไฟ พร้อมซ่อนกล้องไว้นะครับตรงนี้จะมีกล้อง แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะครับ จริงๆด้านหลัง4จุดด้านข้าง2จุดข้างหน้าก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีกล้องอยู่ด้านหลังนะครับ ก็มีป้าย Stormtrak รถรุ่นนี้นะครับมันประโยชน์ก็คือว่า เราเปิดฝาท้าย เนี่ย ฝาท้ายมันกว้างมาก ยกของใส่ยกทั้งพาเลทได้เลย ตรงนี้เวลาเราไปเที่ยวนะ สังเกตจะมีรูใส่ แคมป์ใส่ปากกา เอาไว้ ใส่ เลื่อยไม้ด้านหลังได้นะครับ ไว้ นี่มีปลั๊กไฟเสียบให้เรียบร้อย ก็เรียกไปไหนมีไฟพร้อม ไม่ต้องกลัว จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ สติ๊กเกอร์เราไม่ได้ติดมาให้นะครับเนื่องจากว่าการมีเสน่ห์ของรุ่นนี้ สีนี้ดูแลง่าย จุดเด่น ตรงนี้ก็จะมี sport bar เนี่ยพอเห็นไหมฮะ ใครแซงขึ้นมาหรือขับมาข้างๆเราไฟก็จะเตือน รุ่นนี้ก็ใช้มือถือเปิดปิดประตูได้เหมือนกัน นะครับเชื่อมต่อ Ford Plus หรือใช้กุญแจอยู่กับตัวก็สามารถ จะล็อกก็ได้นะครับ หรือจะเปิดก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้กดรีโมท หรือถ้าจะกดก็กดอยู่ที่มือถือได้เลย ความสวยความงามมีเสน่ห์แบบนี้ เนี่ยครับใครๆก็หลงไหล ตรงนี้ก็จะมีไฟมีได้สีแดงตัดออกมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ถามว่าเด่นไหมหน้าจอแบบนี้หน้าจอ12 นิ้วตรงนี้ก็12 นิ้วซิงโฟ ก็เด่นมากๆตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ e-shifter เป็นระบบไฟฟ้าเบรกไฟฟ้า พวงมาลัยเผา พวงมาลัยไฟฟ้าตรงนี้นะมันจะ เป็นหุ้มหนังมาให้ด้วย ดังนั้นเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง สังเกตได้นะครับคนตัวใหญ่นั่งแล้วก็จะกระชับ ตรงนี้ก็จะมีที่นวดให้ด้วยนะฮะปรับได้8ทิศทาง รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด7ลูกนะครับ เรามาชมด้านหลังหน่อย ด้านหลังนี่ จะเห็นมือเปิดอันนี้ ก็เลยเปิดแบบใหม่แล้ว มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ พร้อมไฟส่องสว่าง อันนี้ ภายในกว้างครับ นั่งหลังได้สบาย มีเสน่ห์แบบนี้แล้วลูกค้าอยากใช้รถ ก่อนปีใหม่ติดต่อมานะครับนี่ที่ไฟ daylight เปิดทั้งกลางวันคืน ลงอุโมงค์ก็เปิดเองนะครับ หรือมืดๆก็เปิดกลางวันก็เปิดนะครับ อย่างเรา ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีความปลอดภัย ฟอร์ดเราให้เน้นมาความปลอดภัยอย่างสูง ก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่าประมาท ฝนตกก็ขับด้วยความเร็วที่ค่อนข้าง ตามกำหนดมาตรฐานนะครับ ใครอยากได้ยกมือขึ้น ตรงนี้ก็มีไฟสปอตไลท์เห็นไหมฮะ ชมข้างๆหล่อๆนี่เลย ต้องใช้คนค้ำไหมถ้าเราดาวเยอะ 25% 30% ไม่ต้องใช้ครับ แล้วก็ดอกเบี้ยล่ะดอกเบี้ยเรามีแคมเปญดอกเบี้ย 0% ก็มี4 ปี แต่ถ้าขับ2ก็เป็นดอกเบี้ย 0.99 โอเค รถใหม่ถ้าลองขับแล้วจะติดใจ แล้วก็เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 15,000 โล 1 ปีเปลี่ยนถ่าย1ครั้ง ครั้งก็ประมาณคร่าวๆ 3,000 กว่าบาทนะครับไม่น่าเกิน 3,500 ก็มีฟรีค่าแรง 5 ครั้ง ก็ จบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะแต่งรถ ก็สามารถสอบถามที่ฟอร์ดพระประแดงได้นะครับ หรือติดต่อที่วิชัยนะครับ เบอร์ 0925635369 หรือไลน์นะครับ WWWN55 แต่งรอๆแบบนี้เลย อดใจไม่ไหว รีบมาฟอร์ดพระประแดง มีคำตอบ นะครับ